คณิตศาสตร์นี่บอกเลยว่าผมเกรด4 8 2 เป็น 10 15 5 5โอ้พวนตอบ 7 กับ 10 ผิดไปแล้ว มีคนตอบ 8 ถูกเราล็อกกันบ้านเพื่อนทันทีเราจะไม่รอช้านะครับผม 5 คูณ 4 เป็น 9 9 9 8 8 8 8 8 8 8 8 อ้าวเหลือ 3 นะครับผมเหลือ 3 นะครับผมดูก็รู้ว่าใครตายดูก็รู้ปะ อะไรอ่ะเอ้ยมันยังมีชีวิตอยู่ไอ้พวกนั้นมันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายเอาเลยเคี้ยวผมก็กราบสวัสดีกันด้วยในเวฟ น้ะผมในเกม Roblox ใน map Math Answer or Die นะครับผมก็คือจะตอบถูกหรือจะตายนะคณิตศาสตร์นี่บอกเลยว่าผมเกรด4นะครับผมบอกเลยเป็นแมปที่เราต้องตอบเลขข้างบนเนี่ยจะเห็นว่า3คูณ2เท่ากับเท่าไหร่ถ้าเราตอบถูกเราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วข้างล่างก็จะมีลาวาสูงขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งถ้าเราตอบผิดเราก็จะโดนลาวาตุยแต่ถ้าเราตอบถูกเราก็จะรอดจากลาวานั่นเองนะครับผม มาดิวะโอ้โหรอมานานแล้วกูบอกเลยมาเพื่อต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้นะครับผม4 2 4 2 8 so easy ว่ะง่ายๆบอกแล้วคณิตเกรด4ธรรมดา มันเลขมันง่ายๆมันไม่ยากอะไรลาวาขึ้นมาแล้วโอเค ลาวามันจะไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะถ้าเราตอบผิดเราก็จะตุยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเราห้ามตุย9 8 7 10 7ลอกกันบ้านเพื่อนละกัน <laughs> ลอกกันบ้านเพื่อนดีกว่าเนาะเลขมันยากอะเนาะเราก็ลอกกันบ้านเพื่อนดีกว่าไม่จำเป็นต้องคิดเองทุกอย่างก็ได้เนาะเอาจริงๆอะว่ะจริงป่ะลอกกันบ้านเพื่อนดีกว่า <laughs> โอเค ดีดีแต่ถ้าเราช้าเราจะรู้สึกว่า3 2 8 8 8ไม่มี8 15 15 15รู้สึกว่าเราจะเตี้ยกว่าเพื่อนนะเพราะว่าเราตอบช้าใช่ไหมไม่ได้การแล้วอย่างนี้จะต้องตอบไวๆแล้วเพื่อจะได้ไปสูงๆไงเราจะได้ไม่โดนลาวาตุยก่อนนะครับผม9บวก6 15เอ้ยอันนี้ผมเซียนอันนี้ผมเซียนผมบอกเลยว่าผมเซียน10บวก9เป็น19เฮ้ยไวงานนี้ไวกูบอกเลยงานนี้ไวแต่ว่าทำไมมันตามคนอื่นไม่ทันสักทีวะทำไมพวกนี้มันสูงกว่ากูแท้มันกดเครื่องคิดเลขมาเนี่ยขี้โกง เชื่อเลยกดเครื่องคิดเลขขี้โกงเกิน8 2เป็น10 15 5 5
นะโม
ไม่ใช่ 16 เขาตอบ 16 กัน เราตอบ 16 ตามเขาดีกว่านะครับผม อย่าฉีกเลยดีกว่านะ โอ้โห ลาวาไม่ก็มันจะไล่สูงขึ้นมาเรื่อยๆเห็นปะมันจะไล่สูงขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วมันห่างจังวะ ให้มันห่างจากไอ้ข้างบนจังอ่ะโหใจร้ายอ่ะ6ลบ1เหลือ5อันนี้ผมเซียน อันนี้ผมเซียน ผมรู้อยู่แล้วเลขง่ายๆอย่างเงี้ยมัน easy เว้ย โอ้โห8 2 เป็น 10 10 5 5 5 ไม่ได้การแล้วผมจะต้องขึ้นไปสูงกว่าคนอื่นให้ได้ เพื่อรอดพ้นจากลาวานะอุ้ยลาวามันสูง 5 บล็อกเลยวะสูงจังวะเฮ้ย6หาร8ไม่ใช่64หาร8โอ้พวนตอบ7กับ10ผิดไปแล้ว มีคนตอบ8ถูกเราล็อกกันบ้านเพื่อนทันทีเราจะไม่รอช้านะครับผม <laughs> นะครับผมเราล็อกกันบ้านเพื่อนทันทีนะเราจะไม่รอช้านะครับผมโอ้โหใครไปตอบได้ว่า64หาร8บ้าหรือเปล่า7ลบ4เหลือ2 ไม่ใช่3 3ตอบผิดไปแล้วตอบไม่ได้แล้วด้วยเหรอโอ๊ยไม่ หายแล้วลาวามันขึ้นมาแล้วโอ้ยคุณบีค่ะ ยังไม่อยากโดนย่างสดนะคะยังไม่อยากโดนย่างสดคณิตศาสตร์นี่บอกเลยว่าผมเกรด4 7ลบ4เหลือ2 2 2
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้ย7บวก5เป็น9 9 9 9 9โอ้ยมือสั่นเลยกูมือสั่นเลยมือสั่นเลย8 7 56เฮ้ยมันสูงจังวะทำไมพวกนี้มันสูงจังอ่ะ ไม่รอกันเลยพี่โอ้โหเราดูลาวานะดูลาวานะบาบโอ้โหคุณพี่กูถามจริงกูจะรอดไหมฮะ9เอาดิกูตอบคนแรกอ่ะกูตอบคนแรกอ่ะเอาดิ-1มันง่ายๆอยู่แล้วป่ะวะก็คือ9ป่ะวะเฮ้ยกูโดนแน่กูบอกเลยกูโดนแน่งานเนี้ยเฮ้ยชิบหายแล้ว8ลบ4เหลือ3ไม่ใช่เหลือ4กูกดผิดเดี๋ยวไม่ใช่กูกดผิดกูคิดผิดไอ้ห่าเอ้ยกูจะตอบสิ มันมาแล้วมันมาแน่ งานเนี้ยมันมาแน่ ไม่ได้สติสติไปบวกไปเป็น16เฮ้ย16เว้ย16เว้ยมันมาแล้วทุกคนมันใกล้มากเลยโอ้โห กูมุมนี้เลยไหมกูเปิดมุมนี้รอเลยไหมโอ้โหแล้วถัดไปสูง10บล็อก10บล็อกก็ขีดเถอะพี่1 1โอ้โห10ลบ9หรือ1แน่นอนดิวะอันเนี้ยขอให้บอกไอ้เลขแบบเนี้ยขอให้บอกนะไม่เอาคูณกับหารนะไม่เอาคูณกับหารนะ5คูณ4เป็น9 9 9 ไม่ใช่20โอ้ยลอกกันบ้านเพื่อนอีกแล้วกูลอกกันบ้านเพื่อนอีกแล้วอย่างนั้นก็ตอบถูกนะแต่ว่ารู้สึกว่าจะสูงไม่ทันลาวาแล้วว่ะงานนี้มันจะสูงไม่ทันลาวาแล้วว่ะไอ้ข้างบนนี่มันก็สูงเกิน6บวก10เป็น10 10ไม่ใช่6คูณ10เป็น60เหรอโอเคโอเคนึกว่าเครื่องหมายบวกอ่ะจะตอบ16แล้วอ่ะมันไม่มี16อ่ะโอ้มาแน่มาแน่มึงไม่รอกูเลยไอ้ข้างบนนะ ใจร้ายอ่ะโอ้โหไปกันไม่รอเลย6 9ลบ5เหลือ4กูมัวแต่พูดกูไม่ได้ดูโจทย์เลขคณิตแล้วตอนเนี้ย21หาร7โอ้เท่าไหร่อ่ะ7โอ้ยมีคนตอบถูกเราจะลอกกันบ้านเพื่อนทันทีนะครับผม <laughs> นะมีคนตอบถูกเราจะลอกกันบ้านเพื่อนทันที โอ้มาแน่มาแน่อีก2รอบเท่านั้นแหละ bye bye แล้วเว็บนะ bye bye โลกอีก2รอบเว็บนะ bye bye โลกเหลือ6เอ้ยเอาดิวะเอาดิวะขอเลขลบ1ง่ายๆอย่างเงี้ยกูตอบได้แน่นอนเตรียมตัวละค่ะตอนนี้คือเตรียมตัวไปแล้วค่ะ bye bye โลกรอเลยนะคะ7บวก7 10 17โอเค7บวก7อะไรนะ7บวก10เป็น17มิดหัวยังมิดหัวยัง โอ้โหขึ้นตีนมาแล้วรอบถัดไปกูตุย bye bye นะครับทุกคน bye 4บวก4เป็น8ไม่ใช่มันคูณโอ้โห กูจะบ้าตายช่วยดูเครื่องหมายให้ดีๆก่อนตอบได้ไหมเนี่ย เรียบร้อยตุยเป็นที่เรียบร้อยยูได ขอแก้ตัวอีกรอบดีว่าขอแก้ตัวอีกรอบดีว่าระดับเกรดสี่คณิตไม่มีทางยอมหรอกเว้ยเฮ้ยเฮ้ยใครผลักกูไอ้แม่งผลักกูเร็วคนเกินมาเข้าสู่สนามรบมาสี่ เว็บนะเอาจริงนะรอบเนี้ยเว็บนะเอาจริงบอกเลยเว็บนะเอาจริงที่หนึ่งต้องมาแล้วที่หนึ่งต้องมาแล้วไม่ใช่กูแอบเปิดเครื่องคิดเลขอยู่ข้างๆกูแอบเปิดเครื่องคิดเลขอยู่ข้างๆเงียบๆอย่าไปบอกใคร เงียบๆอย่าไปบอกใครล่ะครับ ขึ้นมาดิกูที่หนึ่งไงกูบอกเลยรอบเนี้ยกูที่หนึ่งแน่กูที่หนึ่งแน่ที่หนึ่งห้าเฮ้ย4บวก1เป็น5ไงล่ะเลขง่ายๆแบบนี้ขอให้บอกเลขง่ายๆแบบนี้ขอให้บอก บอกเลยเครื่องคิดเลขอะของจริงเครื่องคิดเลขอะของจริง9อันนี้ไม่ต้องกดอันนี้ไม่ต้องกดอันนี้ง่ายๆอยู่แล้วอันนี้ง่ายๆอยู่แล้วอันนี้ง่ายๆอยู่แล้วโอเค8ลบ1เหลือ7เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องกดอันนี้ไม่ต้องกดเฮ้ยเลขลบกับบวกมัน easy อยู่แล้วมาดิผมสูงสุดนะตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าผมสูงสุดแล้วโอเคไม่น้อยนะที่ได้พูดเอาไว้ต้นคลิปว่าเกรด4เฮ้ยคู่คือ3 18 18โอ้โหกูตะกูตะกักเลยกู6คูณ3กูเมื่อกี้กูอ้องเลยนะเอาจริงนะกูอ้องเลยแบบโอ้โหเกือบตะกูตะกักเลยโอ้โหถามจริง9 5 45ไงคูณย้อนกลับไงคือจังหวะคูณย้อนกลับไง9 5 45 คูณย้อนกลับอันนี้เป็นแบบเชิงลึกอ่ะคือถ้าเป็นเด็กน้อยจะไม่เข้าใจอ่ะมันจะแบบปรมาจารย์เท่านั้นถึงจะเข้าใจการคูณย้อนกลับอะไรอย่างเงี้ยนะ7ลบ4เหลือ2 2 2
ข้อแรกอนาคตกูก็มืดแล้ว
7ลบ2เหลือ5อะไรกูพูด5แต่กูตอบถูกอะไรของกูเนี่ยงงเหมือนกัน7ลบ5เหลือ2ไม่ใช่7ลบ2เหลือ5เฮ้ยเดี๋ยวกูบอก7ลบ2เหลือ5ก็ถูกดีกว่าแต่กูแค่กดคำตอบผิดเอ้ยแต่กูก็ตอบเอ้ยช่างมาเถอะ2ฮึบกูเกือบกดเลข1แล้วเมื่อกี้คือกูเกือบกดเลข1นะ3ลบ1เหลือ1แล้วเมื่อกี้เกือบไปแล้ว เหลือ7โอ้เฮ้ยผมบอกแล้วว่าเลขลบเอามาให้ผมแต่หารคูณเอาไปไกลๆ9 7 64ไม่ใช่63ดูดิดูพวกตอบตามดิพวกตอบตามเพียบแล้วก็ผิดตามเพียบโอ้ยเฮ้ยพวกนี้มันสายลอกการบ้านนี่ว่าเฮ้ย1มันลอกการบ้านนี่ว่ามันเห็นกูตอบมันเลยตอบตามผิดเป็นไงล่ะมึงมาแน่ไอ้น่าจะตุยแล้ว อาจจะผิดนะ8 4 32ถูกได้ไงวันเนี้ย ถูกได้ไงวะเนี่ย กูถามจริงถูกได้ไงวะเดาอะคือเลขมันเยอะผมก็เดาเอาเฉยๆอะนะเดาจริงบ้าบอ8บวก5เป็น6 8บวก5เป็น6อะไรของกูวะ4บวก2เป็น6ตอบพูดก็ผิดแต่เสือกตอบถูกอะไรของกูงงกับตัวเองเหมือนกันนะเอาจริงนะ8 8 8 8 8 8 8 8อ้าวเหลือ3นะครับผมเหลือ3นะครับผมดูก็รู้ว่าใครตายดูก็รู้ปะ อะไรอะ3 2 6 2 2มันตอบ2กูตอบ2ตามมันตอบ2กูตอบ2ตามเฮ้ยเร็วๆดิลาวะมึงรีบๆเก็บไอ้พวกนั้นไปสักทีดิ เฮ้ย6เฮ้ยตอบถูกเว้ยตอบถูกเว้ย โอ้บอกแล้วบวกกับลบมา เฮ้ยมันยังมีชีวิตอยู่ไอ้พวกนั้นมันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย8ลบ7เหลือ1เรียบร้อย bye bye นะเพื่อนเพื่อน bye bye นะเพื่อนเพื่อนทั้งสอง รอบนี้แน่นอนว่าเวฟนะที่หนึ่งอยู่แล้วปะวะก็บอกแล้วคณิตเกรด4อะครับ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นะสำหรับใครที่อยากเล่น map นี้นะลองมาเล่นกันได้เลยนะวัดความสมองวัดความสมองอะไรวัดสมองว่าโหดแค่ไหนในการคิดคำนวณนะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะผมสามารถมาลองเล่นกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye